เรื่องนี้ไปดูแก๊งรักธรรมชาติ ที่โดนธรรมชาติรักอย่างแรง
สวัสดีครับ ผมเอกพงศ์ศิลาขาวครับ จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับกางเต็นท์ที่ ผาตัดจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มวันๆหาแต่เรื่องหาแต่เรื่องจริงๆครับวันนี้ลุยขึ้นมาที่แหลมผาตัดจังหวัดเพชรบูรณ์ดูก็รู้สไตล์เงี้ยไม่มีพักโรงแรมอยู่แล้วฮ่าอย่างเรามันต้องกางเต็นท์เพื่อรับบรรยากาศธรรมชาติสดๆตอนหัวค่ำก็ยังดีๆอยู่ครับแต่พอยิ่งดึกยิ่งดึกก็เป็นอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยเฮ้ยลมมาลมมาลมมาไม่ใช่ลมฝนนะครับลมหมอกครับเฮ้ยไหวไหมไหวไหมเฮ้ยแก๊งเราเนี่ยมันวันมันหาแต่เรื่องแค่นี้ไม่ยั่นหรอกในเมื่อแกไม่ยันงั้นเอาไปเต็มเต็ม โอ้ยพี่ลมปราณีผมบ้าง ดีนะที่คนออกไปแล้ว ออกที่ไหนเรานอนอยู่ในเนี้ย อ้าวมีคนนอนอยู่เหรอครับ ทำไมนอนเต็นท์ก็ปลิวไปแล้วเลยต้องนอนยันลมไว้ดูสิใครจะแข็งกว่ากันอ๋อแข็งมากใช่ไหมงั้นเอาไปเต็มเต็ม โอ้โห ลมก็อัดสุดๆครับคนก็อึดสุดๆนอนยันลมไว้ยังไงยังไงก็ไม่รู้ครับมีแรงพัดก็พัดเข้ามาแล้วแกก็ยันกันอยู่อย่างนี้จนเช้าแล้วครับแล้วเต็นท์ที่ยันน่ะเป็นยังไง อ้าว พี่หายไปไหนแล้วอะไม่ได้หายอยู่ในเต็นท์ อ๋อหลับสบายดีหลับบ้าอะไรเล่าพี่หมดแรงสู้กับลมทั้งคืนเป๋เลยเนี่ยโอ้โห นับถือน้ำใจพี่เขาเลยลมแรงขนาดนี้ยังนอนสู้กับลมได้ทั้งคืนแก๊งนี้ถือว่าทั้งเก่งทั้งกล้าจริงๆครับ
เก่งเธอเก่งก็เก่งนักกล้าเธอกล้าก็กล้านักเธอทั้งกล้าทั้งเก่งจริงยกนิ้วให้เธอยกให้เธอให้เธอผู้เดียว
โอ้โห ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเด่นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
วันนั้นเกิดลมหมอกเนี่ยพัดแรงมากๆนะครับพัดจนเต็นท์เนี่ยปลิวกระเจิงเลยนะครับ ก็นอนกันจนเช้าครับ ปรากฏว่าออกมาจากเต็นท์เนี่ยพังราบอยู่กับพื้นเลยครับ
ถ้าเต็นท์พูดได้คงอยากบอกว่าเปลี่ยนจากภูเขาเป็นทะเลไหมมันเหนื่อยเกรงจนเมื่อยแล้วเนี่ย
ขอขอบคุณคุณเอกพลวงศิลาขาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรื่องพายุพัดเต็นท์